สวัสดีครับ ผมเพชรฝ่ายขายนะฮะพบกันอีกครั้งกับ YouTube ช่องเพชรรถเบนซ์นะฮะ YouTube ช่องที่นำเสนอในส่วนของจุดดีจุดเด่นจุดขายของ Mercedes-Benz แต่ละรุ่นนะฮะผมวันนี้เหมือนเดิมฮะเราอยู่กันที่ Primus Auto House นะฮะโชว์รูมบนพื้นที่ 4 ไร่นะฮะมีโชว์รถเนี่ยทั้งหมด 4 ชั้นนะครับมีรถโชว์มากกว่า 50 คันนะฮะ ครบทุก segment ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว รถซีดานนะฮะ SUV AMG รถไฟฟ้า EQ นะฮะรถระดับหรูนะฮะเมบักนะฮะหรือแม้กระทั่งรถ Certify นะฮะรถ demo ทุกอย่างมีครบหมด พูดได้ง่ายว่ามาที่เนี่ยม้วนเดียวจบนะฮะแล้วก็เป็นทั้งในส่วนของศูนย์บริการแล้วก็อู่ซ่อมสีด้วยนะครับผม แล้ววันนี้นะฮะเราอยู่กันที่รถพิเศษสุดคันนี้นะฮะ C43 Coupe Special Edition นะฮะ เป็นรถที่รวบรวมนะฮะในส่วนของตัวซีดานและจิตวิญญาณของนักแข่งเนี่ยรวมไว้อยู่ในรถคันเดียวกันนะฮะ พูดได้ง่ายว่าคันนี้ครบทุกอย่างนะครับและสีพิเศษที่อยู่ข้างผมตัวนี้นะฮะสี Selenite Grey Magno นะฮะสีพิเศษนะฮะตัวนี้มาจากโรงงานเลยไม่ได้มาทำเพิ่มนะฮะรับประกันว่าถ้าเกิดทางคุณลูกค้าเนี่ยขับรถบนถนนเนี่ยนะฮะทุกสายตาเนี่ยจะต้องจับตามองนะฮะ มองตามจนคอเคล็ดแน่นอนครับผม <laughs> อันนี้ไม่ได้เวอร์นะฮะแล้วผมแจ้งนิดนึงจะเป็นตัวสุดท้ายนะฮะสำหรับตัว C43 นะฮะคาดว่าจะเป็นตัวสุดท้ายสำหรับตัว โฉม 2 ประตู C Coupe ตัวนี้นะฮะที่มาในเครื่อง V6 ขับสนุกสุดมันนะครับ พิเศษสุดกว่านั้นนะฮะ C43 Coupe Special Edition เนี่ย Special ตรงจุดไหนนะฮะ Special ตรงที่ว่ามีเพียงแค่ 120 คันเท่านั้นนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะฮะแล้วก็แต่ละคันเนี่ยจะมีแท็บด้วยแจ้งว่าเป็นคันที่เท่าไหร่ในจำนวน 120 คันนั้นนะครับฟังดูก็น่าสนใจเลยใช่ไหมฮะ ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่ผมจะพาไปชมรายละเอียดอย่างลึกในส่วนของตัว C43 Coupe Special Edition เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งในส่วนของช่อง YouTube เพชรรถเบนซ์นะฮะเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารก่อนใครนะฮะ และเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชม teaser ของรถคันนี้ ว่ามีความสวยงามโดดเด่นตรงจุดไหนบ้าง ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมตั้งแต่ในส่วนของด้านหน้ารถเลยนะฮะ ที่โดดเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้ในส่วนของด้านหน้ารถนะก็คงหนีไม่พ้นในส่วนของไฟหน้าเป็นแบบ multi-beam LED มาพร้อมไฟสำหรับขับขี่ในเวลากลางวันหรือที่เรียกว่าไฟ daytime นะฮะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบสปอร์ตพร้อมตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะครับ สวยมากครับตัวนี้ โลโก้ AMG นะครับ ให้ดูมุมกว้างๆนะฮะ ตัวนี้ภายนอกเนี่ยมีการตกแต่งด้วย AMG Night Package ด้วยนะครับ จะเห็นว่าเป็นสีดำอยู่สลับ ไล่ไปในส่วนของด้านข้างนะฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตนะฮะ ขนาด 19 นิ้วสี Matte Black นะครับ มองเข้าไปด้านในนะฮะจะเห็นในส่วนของตัวดิสเบรกหน้า แบบมีช่องระบายความร้อนคาลิเปอร์สีเทาพร้อมสัญลักษณ์ AMG ไล่ไปด้านข้างนะฮะ เนี่ยสัญลักษณ์ Bi-Turbo 4MATIC ไม่เพียงแค่ความสปอร์ตอย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมความปลอดภัยด้วยฮะ จะเห็นได้ว่าที่บริเวณกระจกมองข้างเนี่ยนะฮะ จะเป็น ปรับลดแสงอัตโนมัติมาพร้อมระบบช่วยเตือน เมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตานั่นคือ blind spot นะฮะเวลาเปลี่ยนเลนแจ้งเตือนทันทีบริเวณสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบแจ้งเตือนขณะเปิดประตูรถด้วยนะฮะ exit warning นะครับ ระบบ Keyless Go เดินมาที่รถดึงประตูเปิดได้เลย นี่ไฮไลท์จุดหนึ่งนะฮะ หลังคา panoramic sunroof เลื่อนปิดเปิดด้วยระบบไฟฟ้าครับผม มาดูด้านท้ายบ้างฮะด้านท้ายนี่ก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยครับผมตัวนี้สปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ AMG นะฮะ พื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยอยู่ที่400 ลิตร ดูด้านล่างกันบ้างฮะ ปลายท่อไอเสียสีดำเป็นแบบ AMG Performance Exhaust System นะครับ แล้วก็ในส่วนของชายล่างของกันชนท้ายเนี่ย Diffuser เนี่ยเป็นแบบสปอร์ตด้วย สวยมากครับอยากให้ทางคุณผู้ชมได้มาเห็นรถจริงที่โชว์รูมนะฮะ มีจำนวนจำกัดนะฮะมีเพียงแค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะฮะหมดแล้วหมดเลยครับตัวนี้เป็นล็อตสุดท้าย ให้ชมภาพกว้างๆนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ใน C43 Coupe Special Edition นะครับผม ส่วนในส่วนที่เบาะนะให้ความรู้สึกเป็นสปอร์ตมากฮะ เป็นเบาะดำนะฮะDinamica Microfiber นะฮะตัดสลับด้วยด้ายสีแดงนะครับมาพร้อม belt แดงนะฮะแสดงเอกลักษณ์ความเป็น AMG belt ตัวนี้จะเป็นระบบป้อนแล้วก็ดึงรั้งกลับอัตโนมัติด้วยนะฮะตัวนี้ ในส่วนของเบาะไฟฟ้าเนี่ย memory ได้3จุดทั้งคนขับและคนนั่งด้านข้างนะฮะพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะฮะ AMG Performance นะฮะตัวนี้พวงมาลัย3ก้านท้ายตัดเป็นหนัง Nappa นะฮะตัดสลับกับ Dinamica นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ด้ายแดงด้วยนะฮะตัวนี้แล้วก็หน้าจอเป็นระบบหน้าจอแบบทัชสกรีน MBUX นะฮะแล้วก็ เพิ่มมานะฮะตัวนี้ถึงแม้จะได้ชื่อว่าเป็นรถสปอร์ตนะฮะแต่ไม่ทิ้งความสวยงามคลาสสิกนะคือ Ambient Light มีให้ทั้งสิ้นนะฮะไฟเรืองแสงในช่วงเวลารถวิ่งนะฮะมีให้ทั้งสิ้น64สีเลยตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะจะเห็นได้ว่ารถเนี่ยมีความเป็นสปอร์ตมากนะครับ ขับและให้ความรู้สึกกระชับ นะฮะในส่วนของตัวเบาะที่โอบล้อมตัวนี้นะฮะเวลาเขาโค้งแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยให้ความรู้สึก feel เหมือนเป็น feel นักแข่งจริงๆครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมในจุดอื่นนะครับ ขณะนี้ผมนั่งอยู่บริเวณด้านหลังของตัว C43 Coupe นะฮะ ตัวนี้คือถามว่า ผมสูงประมาณ 170 นะฮะ คือถ้านั่งเอนหน่อยก็ถือว่าโอเคก็ได้อยู่นะฮะ แต่ถามว่านั่งสบายไหมผมว่าไม่น่าสบายใจผมมีแอร์ตอนหลังด้วยนะฮะ อ้าวที่วางแขนไม่มีนะฮะที่วางแขนจะดึงที่วางแขนไม่มีฮะมีที่วางแก้วให้นะฮะ นั่งสบายไหม ผมว่าไม่น่าสบายฮะใจผมนะฮะถ้านั่งไปแป๊บๆได้แต่ถ้านั่งไปต่างจังหวัดก็คงไม่นั่งแล้วคงไม่สนุกเท่าคู่หน้าฮะอันนี้ จาก feel ที่นั่งนะฮะ คราวนี้ผมนั่งอยู่ในส่วนของด้านหลังนะฮะทีนี้ให้มองเห็นในมุมมองกว้างด้านหน้าในส่วนของโซนคอนโซลด้านหน้าแล้วเรามาพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นถุงลมนิรภัยนะฮะด้านหน้าและด้านข้างเนี่ยสองตำแหน่งสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะฮะเราก็จะเป็นในส่วนของ side airbag นะฮะม่านถุงลมนิรภัยด้านข้างเนี่ยป้องกันศีรษะถึง4ตำแหน่งด้วยกันนะครับผมระบบช่วยเบรกแบบ Active นะฮะ Active Brake Assist ช่วยชะลอเบรกนะฮะในการที่ขับรถไปคันด้านหน้านะฮะไปจี้คันหน้ามากเกินตัวนี้ช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับผมระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาหรือ Blind Spot Assist เวลาเปลี่ยนเลนนะฮะไปเลนที่3นะฮะกรณีมีรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์แทรกมาจะมีแจ้งเตือนเป็นสัญญาณไฟกระพริบบริเวณข้างกระจกนะฮะระบบเตือนช่วยเตือนก่อนลงจากรถนะ Exit Warning Function นะฮะทำงานหลังจากดับเครื่องไปแล้วประมาณ1นาทีจะเปิดประตูปุ๊บเกิดมีมอเตอร์ไซค์วิ่งมาเนี่ยเขาแจ้งเตือนทันทีนะครับผมระบบช่วยในการนำรถเข้าจอดอัตโนมัติมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็กล้องแสดงภาพด้านหลังขณะถอยหลังนะครับ ระบบช่วยเตือนการเหนื่อยล้าขณะขับขี่นะฮะระบบเตือนเพื่อนำรถเข้าสู่บริการแล้วก็ระบบช่วยแจ้งเตือนในส่วนของแรงดันลมยางนะฮะตัวนี้มีขึ้นหน้าจอทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนะฮะ สีดำด้ายแดงสวยมากครับตัวนี้ มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะฮะด้านบนเนี่ยนะฮะ SOS นะฮะ กดปุ่มติดต่อขอความช่วยเหลือได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า ว่าจะแน่นแค่ไหน ว้าวโอ้โหแค่ใส่ลักเครื่องก็สวยแล้วฮะตัวนี้ เครื่องยนต์เป็นแบบเบนซินแบบ V6 สูบ 2,996 ซีซี 390 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 520 นิวตันเมตรนะฮะมาพร้อมไบเทอร์โบแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์ เกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ MG Speed Shift TCT 9G Transmission นะฮะ ให้ความเนียนให้ความ smooth มากในการเปลี่ยนเกียร์ อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรเนี่ยอยู่ที่ 4.7 วินาทีเท่านั้นนะฮะโอ้โหสุดยอดมากครับตัวนี้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาพร้อมระบบส่งกำลังแบบ MG Performance 4MATIC นั่นคือขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time นะฮะตัวนี้ เข้าโค้งนะฮะรับรองขับสนุกนะฮะ แค่ฟังดูก็อยากไปลองขับกันแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบการสะเทือนแบบสปอร์ต AMG Ride Control Sport Suspension วางเครื่องได้แน่นมากครับ เครื่อง V6 สูบ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดรถที่ผมได้นำเสนอไปนะครับเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคงลองรอฟังอยู่ว่ารถพิเศษสุดคันนี้นะฮะสำหรับ C43 Coupe Special Edition เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ C43 Coupe Special Edition มีเพียงแค่120 คันเท่านั้นนะฮะหมดแล้วหมดเลยราคาอยู่ที่ 4,490,000 บาทนะฮะส่วนในสีพิเศษนะฮะสี Selenite Grey Magno ตัวเนี้ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก 100,000 บาทนะฮะราคาอยู่ที่ 4,590,000 บาทนะฮะดาวเริ่มต้นเพียง 800,000 กว่าบาทนะครับสำหรับค่างวดเนี่ยผ่อนเฉลี่ยเดือนละ 50,000 กว่าบาทเท่านั้นมาพร้อมประกันภัยชั้น 1 ซ่อมห้างของแถมจัดเต็มครบทุกรายการนะครับผมสำหรับท่านใดเนี่ยที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมพิเศษเนี่ยสามารถติดต่อผมได้ที่ทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะฮะ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะฮะผมขอฝากไว้นิดนึงนะฮะซื้อรถนะฮะรถเบนซ์ในราคาเป็นล้านนะฮะอยากให้ทางคุณลูกค้าเนี่ยนะฮะมองในเรื่องของเรื่องราคาแล้วก็เรื่องของบริการหลังการขายด้วยนะครับสำหรับผมนะฮะ ประสบการณ์การขายรถเบนซ์เนี่ยมากว่า10 ปีรับรองไม่ทำให้ทางคุณลูกค้าเนี่ยผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับสุดท้ายเนี่ยฮะขอฝากไว้นิดนึงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง YouTube ช่องเพชรรถเบนซ์นะฮะเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารพิเศษสุดของ Mercedes-Benz ก่อนใคร สำหรับวันนี้นะฮะผมขอจบการนำเสนอในส่วนของ C43 Coupe Special Edition ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ